สวัสดีครับ นี่คือ insight News จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้หากลิซ่า BLACKPINK ถูกแฟนคลับจีนแบน หากลิซ่า BLACKPINK ถูกแบนในประเทศจีน ลิซ่าจะสูญเสียฐานแฟนๆของเธอไปจำนวนมาก แม้ว่าเธอจะโด่งดังไปทั่วโลก แต่ลิซ่าก็ยังคงอาศัยการสนับสนุนจากแฟนๆชาวเอเชีย โดยเฉพาะแฟนๆในประเทศจีน ต้องขอบคุณชุมชนแฟนคลับที่เข้มแข็งในประเทศจีน ลิซ่าจึงเป็นผู้นำในการขายอัลบั้มในหมู่สมาชิก BLACKPINK อย่างต่อเนื่อง ในระหว่างการโปรโมทเดี่ยวของเธอ ถึงแม้มีกฎระเบียบที่เข้มงวด แต่ลิซ่าก็ยังคงสามารถขายได้มากกว่า 900,000 ชุดในประเทศจีน เท่านั้นยังไม่พอ ลิซ่ายังได้สร้างสถิติยอดขายอัลบั้มในปี 2564 ในโอกาสพิเศษเช่น วันเกิดและวันครบรอบแฟนๆ ใช้จ่ายนับแสน US ดอลลาร์สำหรับของขวัญเพื่อส่งมอบให้กับลิซ่า นี่แสดงให้เห็นถึงความรักอันลึกซึ้งที่แฟนๆชาวจีนมีต่อลิซ่า อย่างไรก็ตามหากเธอถูกแบนในประเทศจีน กิจกรรมเพื่อสนับสนุนลิซ่าจะถูกจำกัดอย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากนี้ชุมชนแฟนคลับเองก็อาจเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เนื่องจากหลายคนหันหลังให้กับสมาชิก BLACKPINK ที่อายุน้อยที่สุด หลังจากข้อถกเถียงเกี่ยวกับการแสดง Crazy Horse ของเธอ สัญญาของลิซ่ากับ YG ยังคงไม่แน่นอน และแฟนๆ ต่างกังวลว่า หากเธอไม่ต่อสัญญา การประสบความสำเร็จในกิจกรรมเดี่ยวในขณะที่ต้องเผชิญกับแฟนๆ จำนวนมากที่คว่ำบาตรจะเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ